คิมเบอร์ลี่อัปเดตงานแต่งหมากขอเมื่อไหร่เซย์เยสทันที นางเอกสาวคิมเบอร์ลี่เปิดใจอัปเดตพร้อมหรือยัง กับการใช้ชีวิตคู่และประกาศวิวาห์กับแฟนหนุ่มอย่างหมากปริญสุภารัตน์งานนี้เจ้าตัวบอกบินลัดฟ้าไปทำงาน 5 วัน หวานใจหนุ่มหมากปริญอ้อนคิดถึงหนักมาก คิมบอกก็คิดถึงเหมือนกัน เพราะตั้งแต่ช่วงโควิดก็ตัวติดกันแทบทุกวัน แต่ก็แอบบอกว่าหายกันกับที่หมากชอบไปเข้าป่า ส่วนงานวิวาห์ที่คนยังลุ้นหนักมาก คิมบอกปีนี้ไม่มีแน่ๆ เพราะคิวงานยาวไปถึงสิ้นปีแล้ว แต่ถ้าหมากทำเซอร์ไพรส์ขอก็พร้อมตกลง แต่ก็ลุ้นจนเลิกลุ้นแล้วแซวแฟนหนุ่มชอบพูดไปเรื่อย คิมเดินสายเป็นเพื่อนเจ้าสาวล่าสุดงานมะปรางก็ยอมรับว่ามีแอบเก็บรายละเอียดเผื่อไว้งานตัวเองบ้าง แต่ช่อดอกไม้ไม่อยากรับแล้ว วันงานมะปรางก็มีหลบให้ดอกไม้ตกไปที่พี่สาวตัวเองแทน เขาบอกไม่ให้รับเกิน 5 ช่อ คิมรับมาแล้ว2งาน ขอพักก่อนกลัวถันเบาๆ